สวัสดีค่ะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิรพัฒน์อินทรพานิชนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะคะรหัสสองสี่หกนะคะ ที่ใช้ในส่วนของการจัดกิจกรรมบูรณาการหลักสูตรอุดมศึกษาหลักสูตรวัยใสใจสะอาดนะคะ วิชาที่ดิฉันจะใช้ในส่วนของการนำเสนอก็คือวิชากฎหมายและจรรยาบรรณ ทางคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งเป็นหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะโดยลักษณะของเนื้อหาคำอธิบายรายวิชานั้นก็จะเกี่ยวกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กฎหมายคุ้มครองความเป็นส่วนตัวนะคะเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ทรัพย์สินทางปัญญาอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต จริยธรรมและจรรยาบรรณในการประกอบอาชีพทางคอมพิวเตอร์นะคะการเป็นพลเมืองดิจิทัลความฉลาดทางดิจิทัลการรู้เท่าทันสื่อ กรณีศึกษาการกระทำความผิดทางอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่ง ในส่วนของคำอธิบายรายวิชาเราก็แบ่งออกเป็นหน่วยการเรียนก็คือเป็นด้วยกันอยู่ เก้าหน่วยการเรียนด้วยกันนะคะ ในส่วนของเรื่องของความสอดคล้องกับหลักสูตรวิสัยใจสะอาดเราสอดคล้องตรงไหนบ้าง ในส่วนของหลักสูตรแรกนะคะก็คือเรื่องของการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวมนะคะ เนื้อหาของเราที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เสรีภาพในการในการแสดงความคิดเห็น ทรัพย์สินทางปัญญาอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตและก็การรู้เท่าทันสื่อนะคะ ส่วนการสร้างสังคมไม่ทนต่อทุจริตก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของเสรีภาพในการสร้างความคิดเห็นสองคือเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาสามคืออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตสี่ก็คือการรู้เท่าทันสื่อนะคะ ส่วน หลักสูตรที่สามคือการยกระดับดัชนีสร้างพลเมืองดีในสังคมนะคะ ก็คือเราจะสอดแทรกเรื่องของตัวที่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กฎหมายคุ้มครองความเป็นส่วนตัว นะคะทรัพย์สินทางปัญญาอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตจริยธรรมและจรรยาบรรณในการประกอบอาชีพทางคอมพิวเตอร์ การเป็นพลเมืองดิจิทัลและความฉลาดนะคะดิจิทัลและรวมถึงการรู้เท่าทันสื่อ ส่วนหลักสูตรที่สี่ก็คือการปราบทุจริตด้วยจิตพอเพียงนะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายความคุ้มครองความเป็นส่วนตัวเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทรัพย์สินทางปัญญาอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตและก็การรู้เท่าทันสื่อนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเราก็ ในส่วนของกระบวนการจัดการเนื้อหานั้นนะคะในส่วนของกลยุทธ์ทางการเรียนเราจะมีลักษณะของการอภิปรายกลุ่มการสอดแทรกคุณธรรมนะจริยธรรมในเรื่องของความพอเพียงในสารของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรต่างๆให้กับผู้เรียนนะคะ ทำในส่วนของจากโจทย์ที่เรารับผิดชอบไปนะคะในส่วนของการจัดเรียนการสอนห้าขั้นตอนของ ซี บี แอล ถามว่าห้าขั้นตอนนั้นเราจะไปทำอะไรบ้างนะคะในส่วนของกิจกรรมซึ่งในส่วนของตรงนี้เราก็จะแบ่งออกเป็นนะคะในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งนะคะกระตุ้นความสนใจนะคะในส่วนของการกระตุ้นความสนใจนั้นเราก็ดูจาก เนื้อหารายวิชาในหน่วยการเรียนนั้นๆว่าเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วเราจะให้ศึกษาจากตัววิดีโอที่เกี่ยวข้องกับหน่วยการเรียนนั้นๆซึ่งเราก็จะดูตามยุคตามสมัยและตามเทรนด์ด้วยนะคะว่าตอนนี้เขาพูดถึงตัวอะไรนะคะ อย่างเช่นในส่วนของ fake news นะคะในส่วนของการรู้เท่าทันสื่อนะคะกลยุทธ์หรือกลโกงนะคะในส่วนของการขายสินค้าบนออนไลน์เรื่องของการกระทำความผิดต่างๆโดยให้ในส่วนของเราจะให้มีการแสดงในส่วนของตัววิดีโอให้ดูก่อนแล้วเราก็จะถามความคิดเห็นที่เกี่ยวกับลักษณะว่านักศึกษามีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับวิดีโอต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันเรียนรู้กัน ให้นักศึกษาแสดงความคิดเห็นและยกตัวอย่างที่เกี่ยวกับพรบของคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยการเรียนไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการรู้เท่าทันสื่อในเรื่องของตัวจรรยาบรรณหรือลักษณะของ ในส่วนของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์เราก็จะมาทำการอธิปรายนะคะในส่วนของการอ่านบรรยายอธิบายร่วมกันนะคะ โดยเสนอทางเลือกต่างๆตั้งแต่ในส่วนของการแรกของการนำเข้าสู่ในส่วนของเนื้อหาบทเรียนแล้วเนี่ยวิชานี้เป็นวิชาทฤษฎีสองหน่วยในส่วนของสองปฏิบัติสองเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะทำการแบ่งกิจกรรมออกไปโดยลักษณะของการสร้างสื่อหรือกระบวนการต่างๆซึ่งเราจะมีข้อตกลงกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเราจะมีการสร้าง แบ่งกลุ่มนะคะตั้งแต่ สามถึงห้า คนนะคะในส่วนของการศึกษาจากข่าวสารหรือเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆในปัจจุบันนะคะรวม ที่พูดถึงเรื่องของการกระทำผิดที่เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนที่สองคือตั้งปัญหาและแบ่งกลุ่มตามความถนัดนะคะเราก็จะตั้งปัญหาโดยแบ่งกลุ่มความสนใจของผู้เรียนว่า โดยคนนี้อาจจะรู้เท่าทันสื่อนะคนนี้อาจจะพูดถึงจรรยาบรรณนะคนนี้อาจจะพูดถึงอาชญากรรมคอมพิวเตอร์นะหรือพรบในแต่ละข้อที่นักศึกษาสามารถที่จะนะคะในส่วนของการไปศึกษามาและเป็นสิ่งที่น่าสนใจนักศึกษาก็จะนำมาทำการศึกษาค้นคว้าแล้วเขียนเป็นกรณีศึกษาขึ้นมาโดยบอกในส่วนของคุณสมบัติต่างๆนะคะซึ่งเราก็จะแบ่งหน่วยการเรียนอยู่แล้ว ขั้นที่สามคือขั้นค้นคว้าและคิด อันนี้เราก็จะในแต่ละกลุ่มจะต้องระดมความคิดของกันขึ้นมานะจากสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆสรุปประเด็นข้อดีและข้อเสียขึ้นมาแล้วนำมาสร้างเป็นหนังสั้นหรือภาพยนตร์สั้นเพื่อนำเสนอต่อไป ในขณะเดียวกันขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนนำเสนอนั้น เราก็จะนำเสนอจากกรณีที่ศึกษาค้นคว้ามาที่จัดทำภาพยนตร์สั้นแล้วในขณะเดียวกันภาพยนตร์สั้นนั้นจะต้องบอกข้อดีและข้อเสีย และก็ในส่วนของการกระทำความผิดและในส่วนของกฎ นะคะในส่วนของผลที่ได้รับจากการกระทำความผิดนั้นๆด้วยนะคะซึ่งนักศึกษาก็จะต้องนำเสนอต่ออาจารย์และก็เพื่อนๆต่อไปนะคะ รวมถึงลงในส่วนของเว็บไซต์ของที่เป็นของสาขาด้วย ขั้นตอนที่ห้าคือประเมินผลถามว่าเราประเมินผลในส่วนของประเมินผลให้เพื่อนๆนะคะที่ในส่วนของได้ชมทำการติชมในเรื่องของการประเมินผลไม่ว่าจากสื่อลักษณะของการนำเสนอหรือลักษณะของการกระทำความผิด นะคะเพื่อให้เป็นการในส่วนของการปรับปรุงแก้ไขในขณะเดียวกันเราก็จะมีลักษณะของเกณฑ์ในส่วนของการประเมินผลประเมินผลหลากหลายรูปแบบไม่ว่าเรื่องของการคิดสร้างสรรค์คือในส่วนของการคิดข้องคิดในส่วนของการต่างๆหรือการประเมินผล เกณฑ์ด้วยการใช้รูบิกนะคะซึ่งขึ้นอยู่ลักษณะของตัวกิจกรรมนะคะต่างๆที่เกิดขึ้นว่าจะเป็นตัวที่เสริมสร้างอันนี้ก็คือนะคะในส่วนของแนวปฏิบัติในส่วนของวิชานี้นะคะซึ่งเราจะใช้ลักษณะของการบูรณาการขึ้นอยู่กับประเด็นและหัวข้อ ขอขออนุญาตนำเสนอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ